สวัสดีครับผมตีใหญ่ใน พี วัน Review นะครับ วันนี้นะผมอยู่กับตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ MICHIGA นะครับ ตัวนี้เป็นตรงรุ่นของอ่า Toyota Altis นะครับ ตัวปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ก็ตัวจอนะฮะจะมีลักษณะ เก้า นิ้วนะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวหน้ากากเลยนะครับผม ซึ่งเราสามารถถอดวิทยุเดิมออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับเข้าไป ใส่แทนได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น มีกิ๊บล็อกนะครับ ให้สามารถยึดเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถได้นะครับผม ซึ่งตัว Android ตรงรุ่นตัวนี้นะครับ เป็นสเปค Android เวอร์ชันเก้า นะครับ RAM สอง ROM สามสิบสอง ครับผม อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดสายไฟนะครับ เป็นสายไฟตรงรุ่นนะครับ ก็ไม่ต้องตัดต่อนะครับ สามารถเอาไป เสียบเข้ากับชุดเดิมแล้วก็ต่อใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ ให้มาหนึ่งชุดนะครับผม แล้วก็มีตัว ชุดสาย เอ วี in เอ วี out นะครับ ให้มาหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมีตัว ปลั๊กกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เสา Wi-Fi นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในชุดเดียวกันนะครับผม แล้วก็จะมีตัว จี พี เอส นะครับ เป็นตัว จี พี เอส ระบุตำแหน่งนะครับ ใช้ได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับผม ซึ่ง ตัว Android ตรงรุ่นตัวนี้นะครับ สามารถต่อกล้องบันทึกหน้านะครับ ที่เป็นระบบ Android นะครับ สามารถต่อเข้ากับตัว เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ สามารถไปดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมนะจะเอาตัวนี้ไป ต่อเปิดเครื่องนะครับ ว่าเราไปดูเมนูข้างในนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็น ออกมาในลักษณะไหนนะครับ ก็ จะขึ้นมาเป็นหน้าวิทยุเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรากดไปดู option กันนะครับผม ก็หน้าตาถ้าเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจะมี option มี ลูกเล่นต่างๆนะครับผม ซึ่งในตัวนี้นะครับ มันก็จะ มีแอปมาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นตัว Youtube นะครับผม แล้วก็ Google Map นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะได้แอปเพิ่มก็สามารถไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับ ส่วนสเปคของตัวนี้นะครับผม ก็เป็น Android เวอร์ชัน เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็น สี่ core ROM สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ RAM สอง นะครับ ตัว Android นะครับก็มีบลูทูธด้วยนะครับผม ซึ่งสามารถ โทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงผ่านบลูทูธก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับสามารถ ใช้งานสองจอพร้อมกันได้นะครับ ก็แตะปุ่มข้างบนนี้ค้างนะครับ มันก็จะแบ่งจอมาให้ คนละครึ่งนะครับผม ซึ่งเราสามารถ ฟัง Youtube นะครับ แล้วก็ ดูแผนที่ไป ด้วยกันได้นะครับผม ครับสำหรับตัวสินค้านะครับที่ได้รับชมไปนะครับ ถ้า สนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์พีวันเชียงใหม่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับ แล้วก็ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับได้ที่ คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผม ตีใหญ่นะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ